สวัสดีค่ะ อยู่กับลูกค้า Toyota VELOZ นะคะ และทรัพย์เจริญประดับยนต์พุทธมณฑลสาย 3 จ้า ตัวนี้เป็นรุ่น smart นะคะ จอเก่าเนี่ยฟังก์ชันน้อยมากๆเลย แล้วก็จอเล็กด้วยนะคะ ลูกค้าจึงติดตั้งเป็นจอ Android ตรงรุ่นชุดใหม่ไปเลยจ้า ได้หน้าจอที่มีขนาดใหญ่และฟังก์ชันจัดหนักจัดเต็มนะคะ เลือกใช้สเปค Ram 3 ROM 32 CPU 8 Core 2.0 CPU 2 ตัวจากแบรนด์ KANZEN นะคะ หน้าจอระบบ QLED ให้ภาพที่สวยงามคมชัดด้วยนะ control พวงมาลัยนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ เร่งเสียงเบาเสียงเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนโหมดต่างๆ จอใหญ่สะใจภาพสวยงามคมชัดนะคะ Google Map นำทางก็สามารถใช้งานได้ และหากเราเลือกใช้จอที่มี CPU แรงๆเห็นไหมคะ ก็จะอัปโหลดได้รวดเร็วแบบนี้เลย แบ่ง2หน้าจอใช้ได้ทุกสเปคทุกราคากันอยู่แล้ว ในขณะที่แบ่ง2จอก็ยังใช้งานได้ลื่นไหลนะคะ เซ็นทรัลศาลายา นะ เปลี่ยนทั้งทีมันต้องใช้แบบนี้นะคะ ถึงจะสะใจ ไม่ว่าจะเดินทางใกล้ไกลนะคะ อยากดู Google Map ไปพร้อมกับ ดูหนังฟังเพลงนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ลื่นไหลมากๆเลย นะคะ สั่งงานเปลี่ยนเพลงในขณะที่แบ่ง2หน้าจออยู่เห็นไหมคะ ก็ยังกดปุ๊บมาปั๊บกดปุ๊บมาปั๊บแบบนี้เลย กับแอปเดียวก็ปัดแอปที่เราไม่ต้องการทิ้งไปนะคะ อย่างอันนี้เราลงเป็น YouTube ที่ไม่มีโฆษณาให้นะคะ ก็จะมี เสียงอยู่ถึงแม้ว่าเราออกจากแอปไปแล้วนะคะ AIS Play ก็จะเป็นแอปพลิเคชันในการดูพวกทีวีออนไลน์ต่างๆนะคะ ชอบแอปไหนก็สามารถดาวน์โหลดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะ แค่ล็อกอิน Gmail เข้ากับตัว Play Store เหมือนเดิมนะคะ ก็ โหลดแอปที่ชื่นชอบได้เลย
3เรื่อง เรื่องที่ 1 ต้องให้ลูกสาวผมโทรกลับบ้านทุกวัน
ว้า ว จอใหญ่สะใจมากๆรุ่นนี้
โทษนะฮะพอจะมีเสื้อผ้าสีชมพูไหมฮะ
อันนี้ใช้เน็ตร้านนะคะ ก็จะมีหน่วงๆนิดๆนะคะ การเปิดวิทยุนะคะ ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกัน
เวณที่มีชั้นหินที่มี
เราสามารถจูนชื่อ
ก็จะมีความอุดมสมบูรณ์
คลื่นที่เราชอบฟังได้นะคะ อย่างบางคนชอบฟัง 93 เนี่ยเราก็สามารถจูนไว้แล้วก็กดล็อกคลื่นที่เราชอบได้นะ เล่นเยอะๆก็อย่าลืมเคลียร์แอปกันด้วยนะคะ ปรับแสง สามารถปรับได้บนหน้าจอเลย เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ไว้คุยโทรศัพท์ได้หรือว่าเล่น CarPlay ไร้สายได้นะคะ บางคนชอบดูแผนที่ผ่าน CarPlay ก็ใช้งานได้ ตัวปรับตั้งค่าเสียงต่างๆ ก็มีมาให้ครบถ้วนนะคะ อย่างอันนี้มีกล้องถอยเดิมนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะ ไม่ว่าเราจะเปิดฟังก์ชันใดดูอยู่นะคะ เมื่อใส่เกียร์ถอยก็จะตัดภาพเป็นกล้องถอยให้แบบนี้เลยนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตให้ได้ดูกันอีกหนึ่งรุ่นนะคะสำหรับ Toyota VELOZ ว่าเปลี่ยนจอแล้ว หน้าตาออกมาเป็นแบบไหน และเมื่อเลือก CPU แรงๆ จอที่มีคุณภาพดีๆ การเล่นมันลื่นไหลขนาดไหนนะจ๊ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วงานยังรออีกหลายคันมารีวิวให้ดูกันสั้นๆนะคะ อยากเห็นงานจริงเข้ามาดูกันที่หน้าร้านได้นะคะแอดมินดีๆให้คำแนะนำทุก
ฉันคิดไปเองปะวะ
ไม่อะ
ท่านเลยนะคะ มีตัว test ให้ได้ลอง
ฉันก็คิด
ทำไมทุกคน
กันหลายสเปคเลย จะได้รู้ว่า
ถึงยิ้มพูดหมดเลยวะ
CPU 4 core CPU 8 core มันแตกต่างกันยังไงนะทำไมราคามันถึงได้ต่างกันเนาะ
เราทำอะไรผิดวะแก
เราโทษอาจารย์ปุรินได้ไหม
ร้านอยู่ถนนพุทธมณฑลสาย
คนอย่างอาจารย์ปุรินมีแฟนก็
3 นะคะเปิดบริการทุกวันกลัวหาไม่เจอเข้า Google Map พิมพ์ทรัพย์เจริญประดับยนต์ได้เลย
คลื่นพลังงานทั้งหมดของโลกนี้ได้อะ
จะมีแฟนเนี่ย
นะคะหน้าร้านก็จะเป็นตึกสีเหลืองแบบนี้นะ ใกล้ๆร้านก็จะมีพวกร้านอาหารนะคะ ให้ลูกค้าได้ ทานนะคะ ไม่ต้องกลัวหิวเลย แล้วก็มีห้องแอร์ให้นั่งรอในร้านนะคะ ไม่ต้องกลัวร้อน
ใจ
บริการดีดี
จุดจบปั๊มน้ำในตำนานมากเวอร์
<laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายขอบคุณทุกท่านจ้า
อะไร